เราจะมา ดูนะครับเกี่ยวกับเนื้อหาของการเรียนนะเพิ่มเติมกันบ้างนะครับ ซึ่งขวัญมีวิดีโอนะฮะที่จะให้เด็กๆเนี่ยเพิ่มเติมในการเขาเรียกว่าอะไรลูกเพิ่มเติมให้มากยิ่งขึ้น โดยเป็น บทคำประพันธ์จากเรื่องกาพย์พระชัยสุริยานะครับเป็นบท The Rapper นะเป็นบท The Rapper ซึ่งเป็นเนื้อหาเด็กๆก็ฟังดูประมาณไม่เกิน 10 นาทีเนาะนะครับไหนใครอยากดูแล้วบ้างกดมือขึ้นมาหน่อยเร็ว น่ารักมากเลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาฟัง บทอาขยานกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครมีหนังสือก็เปิดหนังสือตามไปด้วยนะลูกนะ เปิดหนังสือแล้วก็ดูเนื้อหาตามไปด้วยนะครับ
โอ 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 สทุสักจะขอไหว้พระศรีไตรสรณาพ่อแม่และครูบาเทวดาในราศี ข้าเจ้าเอากอขอเข้ามาต่อกอกามี แก้ไขในเท่านี้ดีมิดีตรีชาจะร่ำคำต่อไปพอรอดใจกุมาราธรณีมีราชาเจ้าพาราสาวัตถี ชื่อพระชัยสุริยามีสุดามเหสีชื่อว่าสุมาลีอยู่บุรีไม่มีภัยข้าเฝ้า เหล่าเสนา มีกิริยา อัธยาศัย พ่อข้า มาแต่ไกล ได้อาศัย ในภารา ไพรฟ้า ประชาชีชาวบุรีก็ปรีดา ทำไร ข้าวไถนา ได้ข้าวปลา และสาลี อยู่มาหุงข้ เฝ้าก็หาเยาวนารีที่หน้าตาดีดีทำโหรีที่เคหาค่ำเช้าเฝ้าสีซอเข้าแต่หอลอกกามาหาได้ให้ภริยาโลโภพาให้บ้าใจไม่จำคำพระเจ้าเหไปเข้าภาษาใส ถือดีมีค่าไถ่ชอบแต่ไพร่ใส่ถือคาคติที่มีคู่คือไก่หมูเจ้าสุภาใครเอาข้าวปลามาให้สุภาก็ว่าดีที่แพ้ แก้ชนะ ไม่ถือพระ ประเวณี ขี้ชอบก็ได้ดี ไล่ด่าตี มีอาญา พระเจ้าแม่ว่าเงาปูปาผู้เฒ่าเหล่าเมธาว่าใบบ้าสารยำภิกษุสมณะเล่าก็ละพระสัทธรรมคาถาว่าลำนำไปเร่ร่ำทำเฉโก ไม่จำคำผู้ใหญ่ศีรษะไม้ใจโยโส ที่ดีมีอะโขข้าขอโมทนาไป พาราสาวัตถี ใครไม่มีปราณีใคร ดุดื้อถือแต่ใจ ที่ใครได้ใส่เอาพอ ผู้ที่มีฝีมือทำดุดื้อไม่ซื้อขอ ไล่คว้าผ้าที่คอ อะไรล่อ ก็เอาไป ข้าเฝ้าเหล่าเสนามิได้ว่าหมู่ข้าไทย ถือน้ำเร่าเข้าไปแต่น้ำใจไม่นำพาหาได้ใครหาเอาไพร่ฟ้าเศร้าเปล่าอุราผู้ที่มีอาญาไล่ตีด่าไม่ปราณีผีป่ามากระทำมรณกรรมชาวบุรี น้ำป่าเข้าธานีก็ไม่มีที่อาศัยข้าเฝ้า เหล่าเสนาหนีไปหา พาราไกล ชีบาลาลีไป ไม่มีใคร ในธานีเออเออโอ โอ โอ สัทธุสังขอไหว้ พระศรีไตร สรณัง
เป็นไงบ้างนะครับ เมื่อกี้นะฮะไหนใครฟังแล้วโยกตัวตามบ้าง มันดูเข้าใจง่ายมากขึ้นเนอะลูกเนาะนะฮะ ทีนี้นะครับเด็กๆเมื่อกี้เนี่ยเราดูเกี่ยวกับเนื้อหาในเรื่องของ เป็นเรียกว่าเป็นบทคำประพันธ์กับพระชัยสุริยา The Rapper แล้วใช่ไหมลูกนะฮะเด็กๆจะเห็นได้ว่าเนื้อหาของเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะทำไมลูกอาจจะ ดูแล้วเข้าใจง่ายแต่ตามจริงแล้วเนี่ยนะครับในเนื้อหาของการเรียนในคาบนี้เนี่ยเราต้องการที่จะให้หนูๆเนี่ยได้สามารถจับใจความสำคัญจับใจความสำคัญของเรื่องนี้ให้ได้นะครับซึ่งขวัญจะขออนุญาต นำเสนอนะลูกนะเดี๋ยวขออนุญาตนำเสนอสักครู่เดียวนะครับ ในช่วงเวลานี้นะให้เด็กๆเนี่ย ได้เตรียมกระดาษขึ้นมาไหนใครเตรียมมาเรียบร้อยแล้วยกมือขึ้นมาสิลูก น่ารักมากน่ารักมากทุกคนเลย นะคะ ทีนี้นะครับในคาบนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปเริ่มเกี่ยวกับเนื้อหาของการ ว่าเด็กๆจะสามารถจับใจความสำคัญได้หรือไม่ขวัญขออนุญาตทบทวนหลักของการจับใจความสำคัญที่หนูเรียนมาตั้งแต่เด็กๆเลยเนาะมันก็จะง่ายๆว่ามีอะไรบ้างลูกมีใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรถูกต้องไหม ถ้าสมมุติว่าเราจะจับใจความสำคัญเนี่ยมันก็จะต้องแยกเป็นใคร ทำอะไร ที่ไหน ใช่ไหมเมื่อไหร่ อย่างไร ใช่ไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยนอกเหนือจากนั้นนอกเหนือจากหลักพวกนี้เนี่ยวันนี้ขวัญขอนำเสนอนะครับอาจจะไม่ได้เป็นเรียกว่าเป็นนวัตกรรมหรอกแต่ว่าเป็นเนื้อหาที่เราสามารถเข้าใจได้ง่ายก็คือการตั้งและตอบคำถามตามหลัก 5W1H นะครับ 5W1H มีอะไรบ้างลูกเริ่มต้น นี่ มาเข้าสู่กระบวนการของในวันนี้ นะครับ ขวัญเขียนใน iPad เนาะมันก็จะนิดนึงนะ อาจจะมีเรียงดุ้งดิงดุ้งดิงนิดนึง นะครับตามหลักตรงนี้เลยนะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวขวัญจะให้ระยะเวลานะครับเด็กๆเนี่ยได้ไป ดูในหนังสือในคำศัพท์นิดนึงนะครับว่า ในใบงานที่เดี๋ยวขวัญจะให้หลังจากที่เราเรียนกันจบท้ายคาบแล้วเนี่ยนะครับจะให้เด็กๆสามารถ จับใจความสำคัญหรือเรียงใจความสำคัญจากในบทคำประพันธ์หรือว่าบทอาขยานไอ้ The Rapper เมื่อตอนต้นได้โดยการตั้งคำถามนะครับตามหลักดังต่อไปนี้ ตามหลักดังต่อไปนี้นะ 1. พระชัยสุริยาเป็นใคร 2. เมืองสาวัตถีเคยเป็นอย่างไร ทุกคนตอนนี้มีใบงานที่ขวัญส่งใน LINE กรุ๊ปเรียบร้อยแล้วเนาะ นะครับ ส่งลงไปใน LINE กรุ๊ปเรียบร้อยแล้วนะครับ เหล่าขุนนางในเมืองสาวัตถีประพฤติตนอย่างไร เหตุการณ์ใดที่ทำให้เมืองสาวัตถีล่มสลาย นะครับ พระชัยสุริยาออกจากเมืองสาวัตถีได้อย่างไร พระชัยสุริยาและพระมเหสีไปนอนอยู่ในป่าได้อย่างไร นะครับ แล้วก็พระชัยสุริยาและพระมเหสีเนี่ยได้พบใครในป่า สุดท้ายจะถามเลยว่าตอนจบของเรื่องนี้เนี่ย เป็นอย่างไร ตอนจบของเรื่องนะฮะที่เราดูมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ในเรื่องของกาพย์พระชัยสุริยาเนี่ยหนูคิดว่า ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยเราคิดว่าตอนจบของเรื่องเป็นอย่างไร เดี๋ยวในช่วงนี้ขวัญจะให้ระยะเวลานะครับ เด็กๆเนี่ย ได้ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับใน เขาเรียกว่าอะไรอะลูก ในหนังสือเรียนเพิ่มเติมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมากลับมาตอบคำถามพร้อมกัน ในแต่ละข้อ ช่วงนี้เดี๋ยวขวัญให้เด็กๆนะครับ ได้ลองไป ตอบคำถามเพิ่มเติมนะครับ ตอบคำถามเพิ่มเติม ไหนใครจะจับคู่กับใครบ้าง จับคู่แล้วนะ ใครจะจับคู่กับใครบ้าง ลองพิมพ์ชื่อมาสิลูก นะครับ ลองพิมพ์ชื่อมา อย่างเช่น ครูไกรสรคู่กับ วิลาวันนะครับ ลองจับคู่ ลองพิมพ์จับคู่มา ว่าใครจะทำ ชิ้นงานร่วมกับใคร หรือว่าใครจะทำใบงานอันเนี้ยคู่กับใครบ้าง พิมพ์มาในแชทได้เลยนะลูก เอาล่ะ ในช่วงนี้มาใครจะคู่กับใคร พิมพ์มาได้เลยนะลูก ขวัญขอแอบดูในกล่องข้อความหน่อย โอ้ พิมพ์ขึ้นมาเยอะแยะมากเลย น่ารักมาก วิลาวันใช่ไหม กับการซีนีใช่ไหมลูก จิรัชยา นะครับ กับธัญพร อิสรา นะครับ กับ เพื่อนๆ บารมีใช่ไหม ในช่วงนี้นะครับ ใครที่เรียบร้อยแล้วก็พิมพ์ข้อความมาได้เลย นะ พิมพ์ข้อความมาได้เลย เดี๋ยวเราจะให้ระยะเวลาเด็กๆนะครับ อย่าลืมสักประมาณ 15 นาทีในการอ่านนะครับ แล้วก็จับคู่เราลองไปแชทคุยกับเพื่อนๆ กับ LINE ของเราเองก็ได้ กับแอปพลิเคชันที่หนูมีอยู่ในมือเนี่ย ประมาณสัก 15 นาที นะครับ สัก 15 นาที และเดี๋ยวเราจะมาร่วมตอบคำถามพูดคุยกันซิว่าเราได้คำตอบไหมแต่ละข้อ นะคะ ตอนนี้เด็กๆสามารถยังพิมพ์ การจับคู่นะครับ ในการทำ เขาเรียกว่าหาคำตอบลงไปในใบงาน นะครับ หาคำตอบลงไปในใบงานเนี่ยให้เรียบร้อยได้เลย เนาะ พิมพ์มาพิมพ์มา โอเคลูก เมื่อสักครู่นี้นะครับขวัญให้เด็กๆได้จับใจความสำคัญนะครับ โดยการจับคู่นะคะแต่ละเลขที่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไหนใครทำเสร็จแล้วบ้าง เอามือลงอ่านไหนใครทำเสร็จแล้วบ้าง เอากดมือลงนิดนึง นะคะ จะได้รู้ นะอ๋อเบญญาภาทำเสร็จแล้วเหรอลูก โอ้โห เสร็จหลายคนเลย เสร็จหลายคู่เลยนะครับ ดังนั้นทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันวิเคราะห์อีกนิดนึงนะครับว่าที่ เด็กๆเนี่ยนะครับ เห็นไปเนี่ยนะครับที่บริเวณหน้าจอเนี่ยเดี๋ยวเด็กๆจะเห็นนะฮะว่ามัน ที่เราดูเนื้อหากันไปเนี่ยมันว่าอย่างไรเดี๋ยวตอบคำถามพร้อมๆกันนะ ไม่จำเป็นจะต้องพิมพ์มานะ เพราะขวัญเข้าใจว่าแต่ละคนน่าจะเปิดไมค์ไม่สะดวกเนาะนะครับ ใช้วิธีการทำแล้วก็เดี๋ยวท้ายคาบเรามาส่งพร้อมกันดีกว่านะครับคำถามข้อแรกเลยพระชัยสุริยาเป็นใคร ตอบง่ายๆเลยก็คือเป็นพระราชาปกครองเมืองสาวัตถี ใช่ไหมนะครับ เมืองสาวัตถีเคยเป็นอย่างไร แน่นอนต้องเคยสงบสุข ใช่ไหมครับเหล่าขุนนางในเมืองสาวัตถีปฏิบัติตนอย่างไร ก็ต้องตอบว่าอะไรครับ ใส่ใจในบ้านเมืองอ๋อไม่ใส่ใจในบ้านเมือง ใช่ไหมฉ้อราษฎร์บังหลวงคดโกงต่างๆทำให้ทำไมลูก บ้านเมืองเนี่ยก็เกิดความวิบัตินั่นเอง นะเหตุการณ์ใดที่ทำให้เมืองสาวัตถีล่มสลาย มีอะไรเข้ามาในเมือง เหมือนปัจจุบันเลย
น้ำท่วม
เอ้ย น่ารักมากโหมีเสียงตอบมาเบาๆ ขอให้ขวัญด้วยคำบ้านน้ำท่วมเนาะไม่ใช่บ้านน้ำท่วมหมายถึงว่าเมืองน้ำท่วม น้ำท่วมเข้ามา น้ำป่านะลูกนะ พระชัยสุริยาออกจากเมืองสาวัตถีได้อย่างไร ด้วยอะไรลูก
อะไรนะคะคุณขอคำถามอีกที
ถามว่าเมืองพระชัยสุริยาออกจากเมืองสาวัตถีได้อย่างไร ได้ยังไงลูก ตอบสิ ด้วยอะไรคะ
นั่งเรือก็คือ
เรือสำเภานะคะ แล้วก็พระชัยสุริยาและพระมเหสีเนี่ยก็หลังจากที่เรือสำเภาเนี่ย ล่มจมนะฮะก็เลยถูกน้ำ พัด ไปใช่ไหมคะ แล้วไปเจอกับใคร คำถามข้อต่อไป ไปพบกับใคร ที่ทำพิธีบูชากูล
ฤาษี
พระดาบส พระดาบสน่ารักมากราชา นะครับ เดี๋ยวขวัญบวกแต้มให้ แล้วก็ท่านสอนว่าให้มีความเมตตากรุณา สุดท้ายพระชัยสุริยาและพระนางสุมารีก็ได้ไปทำไมลูก ไปไหน
บวช
ไปบวชแล้ว <laughs> ทำไมคะ <laughs> ตอบแบบ จะจับใจความสำคัญได้แบบตรงประเด็นมากไปบวชนะคะ สุดท้ายก็อะไรลูกไปอยู่บนสวงสวรรค์นั่นเอง นะครับไปอยู่บนสวงสวรรค์นั่นเองทีนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวท้ายคาบนะคะเวลาที่เหลือที่เดี๋ยวขวัญหลังจากขวัญจบมีตเนี่ยนะครับจะให้ลูกสาวได้ไปสรุปใจความสำคัญของเรื่องกาพย์พระชัยสุริยา นะครับโดยที่เอาเนื้อหาในใบงานเนี่ยมาเรียงร้อยต่อกันนะมาเรียงร้อยต่อกันว่าในเมืองเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องเนี่ยมันว่าอย่างไรยกตัวอย่างเช่นอันนี้ของขวัญนะครับอันนี้ของขวัญที่มีตัวอย่างใบงานส่งไปให้ลูกสาวดูแล้วนะ พระชัยสุริยาเป็นกษัตริย์ครองเมืองสาวัตถีมีพระมเหสีชื่อพระนางสุมาลีบ้านเมืองอุดมสมบูรณ์และเป็นสุขมาช้านานจนกระทั่งเมื่อข้าราชบริพารและผู้มีอำนาจพากันลุ่มหลงในอบายมุขและเที่ยวข่มเหงราษฎรจนเดือดร้อนไปทั่ว ในที่สุดน้ำป่าก็ไหลมาใช่ไหมครับท่วมเมืองจนผู้คนล้มตายไปหมด ผู้ที่มีชีวิตรอดก็หนีออกจากเมืองไปทิ้ง เมืองสาวัตถีให้กลายเป็นเมืองร้างหลังจากนั้นเนี่ยพระชัยสุริยาและพาพระมเหสีและข้าราชบริพารเนี่ยก็หนีลงเรือสำเภานะครับแล้วตรงที่บริเวณนั้นเนี่ยก็ถูกพายุใช่ไหม พายุใหญ่มาเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอีกทีหนึ่งพระชัยสุริยาและพระสุมาลีนะครับก็รอดตายได้แต่ก็ทำไมลูกขึ้นไปนอนพักแรมในป่าแล้วก็ ชีวิตก็ตกระเหเร่ร่อนจนไปพบกับพระดาบสรูปหนึ่ง นะครับก็เลยได้ทำอะไรลูก สอนให้กับพระชัยสุริยาและพระนางสุมาลีเนี่ยได้เห็นถึง อะไรครับว่าทำไมมันถึงเคราะห์กรรมแบบนี้ได้บำเพ็ญเพียรตบะจนสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้ไปเกิดบนสวรรค์อันนี้คือตัวอย่างจากที่ขวัญส่งใบงานอันนี้ให้กับลูกสาวลงไปในกลุ่มแล้ว นะครับหลายๆคนก็อาจจะนำแนวทางของการสรุปใจความสำคัญตามหลักของการตอบคำถามแบบนี้นะครับไปเขียนแล้วก็เรียบเรียงมาเป็นการจับใจความสำคัญโดยภาษาเนี่ยขอให้เป็นภาษาของเราเองนะครับแล้วก็ขวัญก็จะบอกว่าเดี๋ยวเมื่อเด็กๆส่งแล้วนะครับเดี๋ยว ก็จะให้เด็กๆเนี่ยเมื่อวันที่เรามาเจอกันปกติไม่ได้เป็นโควิดแบบนี้นะที่ไม่ได้มีสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับก็จะให้ลูกสาวเนี่ยได้ประเมินตามหลักของเกณฑ์ Rubric Score นะครับที่ขวัญแนบท้ายไปให้ก็คือการประเมินเป็นรายบุคคลนะเป็นรายบุคคลตามหลักของ Rubric Score ที่ ขวัญเนี่ยนะครับจะ ให้เด็กๆไปแล้วนะครับเด็กๆเปิดดูตามไปพร้อมๆกันเลยนะ ดูตามไปพร้อมๆกันนะครับตาม Rubric Score หน้านี้ ที่ขวัญส่งไปให้ เห็นหรือยังใครเห็นแล้วกดมือขึ้นมา ใครเห็นแล้วกดมือขึ้นมา นะคะ แบบนี้เลยนะว่าให้เรามีความ
ครูคะหนูยังไม่เห็นเลย
ร่วมมือในการ ทำกิจกรรมแบบนี้
หนูไม่เห็นหนูยังไม่ส่ง
โอเค แบบนี้นะครับ เดี๋ยวขวัญส่งให้นะ มีความรับผิดชอบ มีคุณธรรม และตรงต่อเวลา มีวินัย แล้วก็มีมารยาทด้วยนะครับ ตามหลักของเกณฑ์เลย เดี๋ยวให้ลูกสาวส่ง เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ส่งการเขียนมาให้ขวัญก่อน และเดี๋ยวจะส่งอันเนี้ยไปให้ ในกลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ดังนั้นเวลาที่เหลือก็จะให้ลูกสาวได้ไปดำเนินการนะครับ ในการที่ เขียนจับใจความสำคัญตามหลัก 5W1H ที่ลูกสาวทำไปเมื่อสักครู่นี้ เห็นถึงวิธีการทั้งหมดที่ขวัญพาทำเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ เดี๋ยวใครทำชิ้นงานเรียบร้อยแล้วก็ให้ไปส่งในกลุ่มไลน์ของเรา นะครับ แล้วเดี๋ยวขวัญก็จะเข้าไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะให้เกณฑ์การประเมินรายบุคคลเนี่ยลงไปในกลุ่มเพื่อที่ให้ลูกสาวเนี่ยได้เขาเรียกว่าอะไรอะลูก หนูจะต้องเปิดใจเนาะ เพราะว่าเป็นการเหมือนกับแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยทำไมครับ ได้ร่วมกันทำด้วย ไม่ใช่เพียงแค่เราทำชิ้นงานออกมาเรียบร้อยแล้ว แต่เราต้องรู้จักการให้คะแนน แล้วก็เราก็ต้องเปิดใจในการที่ทำไมลูก ในการที่เพื่อนให้คะแนนเราด้วยนะครับ เราจะได้มีการพัฒนาและปรับปรุงชิ้นงานของเรา อยากเก่งต้องทำไมลูก ต้องยอมรับในความคิดเห็นของหลายๆคนได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่เก่งในด้านของวิชาการเท่านั้นนะ แต่เราจะต้องสามารถทำไมลูก ให้คะแนนแล้วก็ ยอมรับในคะแนนที่เพื่อนๆมอบให้ด้วย เนาะ ในท้ายคาบแล้วครับ มีใครสงสัยอะไรตรงไหนไหมลูก มี
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วเนาะโอเค ขอบคุณมากที่ตั้งใจเรียนในคาบนี้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว อย่าลืมเดี๋ยวขวัญจะส่งเกณฑ์การประเมินการอ่านสรุปใจความสำคัญ ลงไปให้ใน กรุ๊ปไลน์ทีหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นความถูกต้องของเนื้อหากาพย์พระชัยสุริยา ลำดับเหตุการณ์ของเนื้อเรื่อง แล้วก็รวมถึงการใช้ภาษา ซึ่งจะมีเกณฑ์เป็นข้อๆแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวขวัญจะส่งให้ในกรุ๊ปนะ ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นเนาะ แต่ว่าขวัญจะส่งลงไปให้ในกรุ๊ปไลน์เลยนะครับ โอเค คิดว่าเด็กๆทุกคนน่าจะ เข้าใจในเนื้อหาของการเรียนในคาบนี้พอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ขอให้ลูกสาวดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ เราจะได้เจอกันไวๆเนาะ ดังนั้นในคาบนี้ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เปิดไมค์มาสวัสดีได้เลยลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ